สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตเรื่องการปั่นอาหารผู้ป่วย ทางสายยางนะครับ ก่อนอื่น ช่วยกันกด ติดตาม แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ช่วยติชมนิดนึงจะได้ปรับปรุงนะครับ ว่ามันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงบ้างนะครับ อาหารผู้ป่วย อันนี้ก็คือเป็นอาหารที่สำหรับคนผู้ป่วยที่ กลืนไม่ได้ มีปัญหาในการกลืนนะครับ ตรงนี้จะไม่ได้ระบอกว่าต้องใส่ อะไรเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผู้ป่วยแต่ละคนอาจจะ มีสูตรอาหารที่แตกต่างกันนะครับ ก่อนออกโรงพยาบาลนะครับ ทางโรงพยาบาลเขาอาจจะให้ต้องไปเรียนกับทางนักโภชนาการ แล้วเขาก็จะให้สูตรมาว่า เราต้องใส่อะไรเท่าไหร่บ้าง อันนี้จะไม่บอกนะครับอัตราส่วน แล้วก็ผู้ป่วยบางคนอาจจะมีเรื่องของน้ำตาล พวกเบาหวานที่ต้องงดอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกัน ดังนั้นเลยขอยกเว้นเรื่องการบอกสูตรนะครับ อันนี้มาทำให้ดูเฉยๆว่าต้องใส่อะไรยังไงบ้างนะครับ อันนี้ทำคือแค่หนึ่งมื้อเท่านั้นนะครับ อันนี้คือ ผักกับอกไก่นึ่ง แล้วก็น้ำตาลนะครับ ทุกอย่างต้อง ตวงตามมาตรฐาน คาร์โบไฮเดรตอีกอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ ข้าวนั่นเอง ข้าวต้ม แล้วก็เกลือ เกลือจ้ะ น้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชอันนี้ต้องตามหมอสั่ง อันนี้เขาจะแนะนำเป็นน้ำมันรำข้าวเนาะ น้ำมันพืชก็ต้องดูด้วยครับ บางอย่างมันอาจจะดีกับคนธรรมดา แต่อาจจะไม่ดีกับคนป่วยนะครับ แล้วก็น้ำเปล่าเอาแค่ปั่นได้ อันนี้ใส่ไป ห้าสิบซีซีก่อน อันนี้เป็นน้ำต้มสุกนะครับ แล้วก็ไข่ ใส่แต่ไข่ขาวนะครับ ถ้าคนป่วยมีปัญหาเรื่องคอเลสเตอรอลจะใส่ไข่แดงไปก็ได้ แต่ว่าถ้าหากใส่ไข่แดงเต็มลูกมันจะเท่ากับใส่ไข่ขาวสองลูกนะครับ ก็พิจารณาเอาเองตามอัตราส่วนนะครับ ว่าควรจะใส่อะไรเท่าไหร่ในแต่ละวัน อันนี้ก็ตามสูตรก็คือเขาให้ใช้แต่ไข่ขาวก็ใช้แต่ไข่ขาวไปก่อน หลักๆมีแค่นี้แหละ แล้วก็ ปิดฝา เครื่องปั่นอยู่นู่น นี่เห็นเครื่องปั่นไหมล่ะ ปั่นแล้วก็เอามากรองกากนะครับ ใช้ตะแกรงตาห่างหน่อย ไม่ได้ใช้ตาถี่มากนะครับ เพราะว่าต้องการให้คนป่วยได้กากใยบ้าง ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ แต่ว่าตามสูตรคือมันเป็นอาหารสำหรับ สองร้อยซีซี อันนี้มันยังไม่ถึงก็ต้องเติมน้ำเพิ่มเข้าไปด้วย สองร้อยซีซีนะครับ ขาดไม่ได้เลยคือถุง ถุงใส่อาหารแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ ใช้ครั้งเดียวห้ามใช้ซ้ำเนาะ ใช้ซ้ำอาจจะทำให้เสี่ยงเรื่องของผู้ป่วยติดเชื้อ ซื้อตาม Lazada Shopee จะอยู่ที่ประมาณ สิบ สิบสาม สิบสี่ บาท ถ้าดูซื้อที่โรงพยาบาลจะถูกกว่าถุงละสิบบาทเท่านั้นเอง แต่ถ้าหากว่าอยากประหยัด ใช้หลอดแก้ว หลอดแก้วนี้ก็ได้ เอาเสียบสาย <coughs> ตรงที่ต่อจมูกผู้ป่วยแล้วก็เทกรอกเอา แต่ว่าถ้าอาหารมันหนืดก็จะยืนกรอกนานหน่อย อันนี้เอาสะดวก ใส่ถุงแล้วก็ ห้อยสายน้ำเกลือ ไม่ห้อยเสาน้ำเกลือเอา อาหารจะหนืดไม่หนืดก็ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบในการทำด้วย ถ้าเป็นอาหารประเภทหัวมันก็จะหนืดหน่อย แต่ถ้าเป็นอาหารที่เป็นใบๆอาจจะไม่ค่อยหนืดเท่าไหร่ ระยะเวลาการให้อาหารก็ขึ้นอยู่กับความหนืดของอาหารด้วยนะครับ นี่ ได้แล้วหนึ่งมื้อ เดี๋ยวต้องทำอีกหนึ่งมื้อนะครับ แต่ว่าตรงนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้ก่อน สำหรับใครไม่สะดวกที่จะทำอาหารแบบนี้นะครับ มันจะมีพวกอาหารทางการแพทย์ พวกเอนชัวร์ หรือมันจะมียี่ห้ออื่นๆที่เป็นอาหารครบถ้วนสำหรับผู้ป่วยที่ต้อง ใส่สายยาง คือกินอาหารทางสายยางครับ ก็คือยังเคี้ยวกลืนเองไม่ได้ ก็อันนี้จะสะดวกกว่า เพราะว่าชงๆเหมือนนม แล้วก็เทกรอกใส่เนี่ย สิบห้านาทีเสร็จ วันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ยังไงอย่าลืมถ้า เอ่อ ชอบคลิปแบบนี้ เราก็จะมีอะไรต่อมีอะไรทำไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับ เพราะว่าดูแลผู้ป่วยอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็เลยทำคลิปให้คนดูเล่นๆ เอ๊ะ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน วันนี้ไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ